สวัสดีครับ วันนี้ พามาชมคอกฟางนะครับ อัปเดต นะครับคอกฟาง คอกฟางงบ ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ จะมาชี้แจงรายละเอียดให้ฟัง ต้องบอกก่อนว่าราคานี้นี่ ไม้เราไม่ได้ซื้อนะครับ ไม้โครงหลังคา นะครับ พวกไม้โยคาเราไม่ได้ซื้อ เราไปตัดจาก ที่นาของเราเองนะครับ ก็จะมี เฉพาะ เสากับสังกะสีนะครับ ที่ต้องซื้อแล้วก็ ราคาช่าง สองพัน บาทนะครับ เสา หกต้นนะครับ ทั้งหมดเสาปูนหกต้น เป็นเงิน สามพัน บาท แล้วก็ หลังคาสังกะสี ห้าพัน บาทนะครับ รวมกันก็เป็น แปดพัน แล้วก็มีค่าช่าง ค่าช่างอีก สองพัน ค่าช่างก็เหมือนกับว่าทำกันเองครับ ก็ ให้กัน ช่วยๆกัน เป็นทีมงาน ช่วยกันครับ สามารถจุฟางได้ สี่ร้อยถึงห้าร้อย นะครับ แต่ตอนนี้มีฟางทั้งหมดประมาณ สามร้อย แปดสิบเจ็ด ก้อนนะครับ อันนี้ก็เป็นไม้ดามเอาไว้ หรือเปล่า ใช่ครับ นี่ฮะ ไม้ดามกันไม่ให้มันล้ม นี่นะครับ เสา มาชมด้านข้างครับ ทำแบบง่ายๆครับ แต่ว่าคุณภาพ คับแก้วแน่นอนนะครับ มีเสาทั้งหมดหกต้น นะฮะ ครับ ขนาดความกว้างน่าจะประมาณจะมาประมาณแปดเมตรนะครับ ยาวแปด ยาวแปดเมตร ยาวแปดเมตร กว้าง ประมาณหกเมตร ประมาณครับ ยาวแปดกว้างหก นะครับ สำหรับสมาชิกท่านใด ที่ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ ก็ เอาไว้เป็นดูไว้เป็นเป็นตัวอย่างนะครับ แชร์ประสบการณ์ แชร์ข้อมูลนะครับ ก็เอามาเล่าให้ฟัง ถูกหรือแพงก็ไม่รู้นะครับ แต่ละพื้นที่ ก็ไม่เท่ากัน แต่ราคานี้ก็ ต้องบอกว่าไม้เราไม่ได้ซื้อครับ ไม้ยูคา เราไม่ได้ซื้อไอ้พวกไม้โครงหลังคาเราก็ไปเลื่อยเอานะครับ ไม้จาก ไม้อยู่ในนา มันล้ม แล้วก็เลื่อยเอามา ใช้ประโยชน์นะครับ ฟางขนาดนี้ ไม่รู้จะถึงปีหรือเปล่านะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็มาอัปเดตให้ฟัง ครับ สำหรับสมาชิกช่อง ท่านใดที่ เลี้ยงก็ดูไว้เป็นตัวอย่างครับ หรือว่ามี ความรู้อะไรก็ เม้น แชร์ประสบการณ์กัน ผมก็พูดไม่ค่อยเก่ง ฝากช่องน้องใหม่ด้วยนะครับ <laughs> ถ่ายไปเรื่อยครับ อืม อันนี้ก็เป็นกองฟางอันเก่านะฮะ ตั้งแต่ปีที่แล้วยังไม่หมด ข้อดีของฟาง ใส่หลักแบบนี้มันไม่เน่านะครับ ข้างล่างมันไม่เน่า แต่ข้างบนมันก็ โดนฝนโดนอะไรมันก็ตามสภาพนะครับ แต่ข้างล่างดูนะครับ ผ่านมาหนึ่งปีแล้ว ยัง โอเคเลยนะครับเนี่ย ควายยังกินได้อยู่เลย แต่ถ้าว่าฟางอัดก้อนนะครับ ถ้าเราไม่ทำโครงหลังคา โดนฝน แป๊บเดียวครับ ไปทั้งกองครับ นี่นะครับ ย้อนแสง นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนนะครับ ลาไปด้วยนี่เลยครับ ศัตรูตัวฉกาจของเรา ที่มากัดกิน หญ้าหวานของเรานะครับ นี่ เห็นไหมครับ นั่นนะฮะนั่นนะครับ เป็นไก่ของบ้านข้างๆนะครับ นั่นนะครับ ก็ตามภาษาไก่เอ๋ยนะครับ พูดอะไรก็ไม่ได้ คุยเกียร์ หากินไปเรื่อยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง แทนชาวไร่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่รับชม สวัสดีครับ